สวัสดีปีสี่วิทยี่สิบหกมาราธอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่พลอย Channel สวัสดีปีสี่ค่ะ สวัสดีปีสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยอง นี่นะคะก็กำลังจัดแจงอยู่
อันยอง
อันยอง
ปีหนึ่งเลยเหรอ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีปีสี่
อันยอง
แพรพลอย Channel ค่ะ พี่มิลลี่หันมาหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แกงตัวจีต้องนั่งอยู่ตรงที่สิบสี่ มึงภัยความมั่นอีกแล้วนั่งข้างหน้าโอเค
เอาเลยเอาใครเดินผ่าน สนใจนิดนึง สวัสดีปีสี่ค่ะ ความรู้สึกนิดนึงค่ะ ปีสี่แล้ว
ค่อนข้างที่จะแบบเฉยๆแล้วไง
แต่ตอนนี้รู้สึก famous
เออ
เออนี่เหรอ
ถ่ายไม่ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอผลักเลยเหรอ ต้องผลักเลยเหรอ ต้องผลักกันเลยเหรอ
ค่อนข้างที่จะคิดค่าตัวนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ
โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะลงอีกสามปี
โอเค ตอนนั้นน่าจะดับละ
ทำไม ทำไม คุณสำคัญตัวหรือเปล่า อะไร ดีต้อนรับจ้า
ทำไมของมึงเยอะจังวะ เหนื่อยแล้ว
ไปวางของค่ะเชิญค่ะ ณจุดนี้เรียกได้ว่า แก่ค่ะ ณจุดนี้ ณจุดนี้
เป็นผู้ใหญ่บนเวทีด้วยนะ
เรียกได้ว่า
เรียกได้ว่าอาวุโส
อาวุโสและเต็งจ๋าคองมง
ลงมงคืออะไรมงล็อก
ล็อกมง
อันนี้แฟนมีพิมพ์มาปะ
ใช่ไหม
แฟนมีแบบงานไทยทัศน์ปะแบบ
เอฟซีพี่พิมพ์มาใหม่
ปิดลายคุณ โดยการที่บูลลี่
ปี ศูนย์จุดหนึ่งนะ
เราบูลลี่รายบุคคลค่ะ
มันซูมไม่ได้อะ อีแอมมันใครวะ
เอกเราเน้นบูลลี่บุคคล
กล้องอีเล่
ทีเราไปกินหมูกระทะ
ต้อนรับน้องๆปีหนึ่ง ก็ในเทอมนี้นะครับ หลังจากอัดอั้นมาแล้ว สอง ปี อย่างที่บอกไปแล้วว่า ครูครูก็คุยกันแล้วว่าในเทอมนี้นะครับ เราจะเป็นการเรียน onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์
Onsite แล้วอันนี้คือ maximum ที่เราจะเจอกันเต็มจำนวนนะครับอ่ะตอนนี้เรื่องที่เราจะแจ้งคือเรื่องหลักๆที่เราช่วยดูอยู่
พิมมาอยากรู้จัก
ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ
จะทำอะไร
ขออนุญาต
อะไร อะไร อะไรช็อต feel มาก
ช็อต feel ไปเลย
แล้ววิ่งมาก็เนียนตามเขาไปเลย
ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ อนุญาตค่ะ ดิฉันชื่อเอ้ยต้องเป็นภาษา
อ๋อ
ดิฉันชื่อนางสาวพิมมาดานามสกุลใจศักดิ์เสริญชื่อเล่นพิมมา จบจากโรงเรียนดารา วิทย์ ยูเอการแสดงและกำกับการแสดงเจ้า
มึงทำได้
ชื่อพรีเซนต์
ชีกะโหลกโป่งชีกะโหลกโป่งเช้าเช้าเช้า โปงกะโหลกโป่งโปงกะโหลกโป่งเปล่าเปล่าเปล่า ชีกะโหลกโป่งเช้า โปงกะโหลกโป่งเปล่า ชีกะโหลกโป่งชีกะโหลกโป่งเช้าเช้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชีกะโหลกโป่งชีกะโหลกโป่งเช้าเช้าเช้าโป่งกะโหลกโป่งกะโหลกเปล่าเปล่าเปล่าชีกะโหลกเช้าโป่งกะโหลกเปล่าชีกะโหลกชีกะโหลกเช้าเช้าเช้าแต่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 โอ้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 
ชื่อพรีเซนต์ศาลเจ้า
เก็ตเพื่อนสุดๆเราเก็ตมาก
เก็ตเนาะ
ทำดีมาก
งานเออเอองานช่วยละงานช่วยละตอนนี้
ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชมนนามสกุลบุญทีกุล ชื่อเล่นชื่อเพอร์รี่ จบจากโรงเรียน เขมะ อนุสรณ์ ชื่อพี่เอ๊ะยู
ยู
เอกออกแบบเพื่อการแสดงค่ะ
ๆเอาเลยค่ะ
ชื่อพรีเซนต์ขออนุญาตเล่นกับครูค่ะ
บีบี
เล่นกับบี เล่นกับครูทีดีค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เล่นไม่เป็น
ไปเร็ว
เล่นไม่เป็น
หนูมาซื้อหนูซื้อกระเป๋ามาใหม่ค่ะ สวยไหมคะ
สวย
อะไรนะ
สวยไหมคะ
สวย
อ่าชื่อพรีเซนต์
ชื่อพรีเซนต์คนอวดผี
ได้
ใครอยู่เบื้องหลังอะเจ๊
ไม่ได้คิดเองรู้เลยคิดเป็นทีม
หนูไม่เกี่ยวเลยนะแถวหน้าแถวหน้าเลย อ่ารอด นี่นะคะมีการเรียนค่าโรงเรียนให้กันนะคะ เออเราเรียกว่าปรัง เอ้ามึงลืมออกไป อ่า โอเคพร้อม
จากโรงเรียนเทพศิริ
อ่า เยี่ยม เยี่ยมมากค่ะพี่ปีสี่
ใครถีบพวก
ผู้กำกับ
ไอ้สัตว์
ปีสี่วะเนี่ย
โอ้ขออนุญาตใช้เสียงปกติ มันมีปีศาจที่จะเข้ามาลุกรานโลกของเรา มีใครเห็นบ้างไหม
ปีเตอร์แพน ปีเตอร์แพน
ห้ามเข้ามานะ อยู่ตรงโลกของเจ้าไป
อันนี้คืออะไร
เด้อ
วุ่นวายสุด
เข้ามาสี่กี่สัตว์
ไอ้เหี้ย
พูดดังๆ
ดังกว่านี้ดังกว่านี้
อะไรวะ
ดังกว่านี้
ดังกว่านี้ดังกว่านี้
มึงอยู่ปีอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ชีวิตแทนทันทีนะ
อะไรนะอะไรนะพูดอะไรอ่ะพูดอะไร
กูเหี้ยอะไรเนี่ย
เลตตี้ไม่ใช่ชีวิตแทนฉันทีนะกูชื่อเลตตี้
เหี้ยกูไม่ไหวเหี้ยอะไรเนี่ย
นายเอากลับไป แอนโทนี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอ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 
เออเออเออ
เป็นนี่ไงคะ acting แบบนี้ไงคะถึงส่งกำกับกันนะคะ เกมเริ่มกับก็จะมีสี่คนนะคะ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันว่าแบบปีนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
เอากูก่อนเหรอเนี่ย
เออ
เออชื่อหนุ่ยครับ เป็นผู้กำกับ thesis เรื่อง The Ocean of the Lane
At the end At the end of the lane
of the Lane
ไอ้สัตว์เรื่องมึงแท้ๆเลย
คือมหาสมุทรสุดปลายถนนครับ ก็ ทีนี้อยากให้น้องๆมา
เอาเพื่อนก่อน
สนุกด้วยกันนะมาช่วยกันทำเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นบนเวทีหอนาฏด้วย ถ้าใครอยากเข้ามาก็เข้ามากันนะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชายชายวัยกลางคนหนึ่งครับ ได้ย้อนเวลากลับไปที่บ้านเก่าของเขาแล้วก็ได้นึกหวนเรื่องราวต่างๆ ในวัยเด็ก แล้วก็ที่วัยเด็กที่เขาได้ประจนภัยเกี่ยวกับพวกปีศาจแล้วก็เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งครับผม
อ๋อ อยากอยู่จังโปเนี้ย
โอเคสวัสดีค่ะ ชื่อเกสรนะคะ
อ่า
ก็กำกับเรื่อง Women Playing Hamlet นะคะ
อ๋อ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองนะคะ ของผู้หญิงที่ชื่อว่าเจสสิก้า ซึ่งเป็นนักแสดงผู้หญิงที่ได้รับบทเป็นแฮมเล็ตซึ่งเป็นบทสำหรับผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการค้นหาว่าแบบเอ้ยเจสสิก้าเขาก็อยากจะรู้อยากจะเป็นแฮมเล็ตให้ได้ แต่ว่าพอค้นหาไปเรื่อยๆก็พบว่าแบบนอกจากจะไม่เข้าใจแฮมเล็ตแล้วตัวเองก็ยังไม่เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องการค้นหาตัวเองประมาณนี้นะคะ
อ่า
ก็ถ้าถ้าใครสนใจหรือว่าแบบว่าถ้าใครแบบอยากจะช่วยก็มาอยู่โบเราเยอะๆนะคะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนไปก่อนเอาเพื่อนไปก่อน
สวัสดีครับ ชื่อบุ๊กลินนะครับ กำกับเรื่อง A Midsummer Night Dream นะครับ A Midsummer Night Dream เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบทละครในตำนานของเชคสเปียร์ก็ในเวอร์ชันเนี้ยที่ปรับบริบทมาเนี่ยเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาถูกครอบครัวเนี่ยบังคับให้ไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งทั้งที่เขามีคนรักอยู่แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจหนีไปกับคนรักของเขาแล้วก็พ่วงเพื่อนเขาไปด้วยเนี่ยไปใน ที่ที่หนึ่ง ใช่แล้วก็ไปเจอกับคนคนหนึ่ง ที่เขาเนี่ย เสกให้เขาทำอะไรก็ไม่รู้ทำให้ความรักของพวกเขาเนี่ยชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย ถ้าใครอยากรู้ก็ เข้ามาช่วยในโปรเข้ามาอยู่ในโปรมาดูมาเล่นกันแล้วก็จะตามหาไปด้วยกันว่าตัวละครทั้งหมดในเรื่องเนี่ยเขาจะพบเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่มันจะเปิดโลกให้กับเราได้บ้าง
เอาโปนี้โปนี้โปนี้
สวัสดีครับชื่อกี่นะครับอยู่ปีสี่ที่ติดเรื่อง ที่ติดชื่อเอ้ย
เป็นผู้กำกับที่ติดเรื่อง
ชื่อเรื่อง I and You นะฮะเป็นเรื่องราวของ
ชื่อเรื่องมึงไม่ได้
ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นช่วยทำโครงงานแล้วก็เกิดความ รักเรื่องราวต่างๆมากมายมหัศจรรย์เต็มที่เลย
มหัศจรรย์ มหัศจรรย์
ก็ มาช่วย
ช่วย
ช่วยกำกับเลย โอเคครับขอเสียงปรบมือให้เต้น โอเคครับเพราะฉะนั้นน้องๆฟังแล้วอยากจะเข้าไปร่วมจอยโปรไหนคือสามารถเข้าไปหาพี่ๆได้เลยเดี๋ยวเขาอาจจะมีประกาศรับสมัครในการทำกิจกรรมนะครับ
อยากได้บทแล้วค่ะอยากได้บทเหมือนกันค่ะ ขาวมากเพราะว่าไฟมันแบบสะท้อนไม่ไหว
ปีสี่แล้ว
ปีสี่แล้วกำลังวุ่นวายสุดๆเลย
เอองงมากของก็เยอะ
เอออุ้ยเอ้ยไม่ทักทายกันเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ทักทายกันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
เออ อุ้ยพีทไม่หายหน้า
สวัสดีช่อง
หายตาเลยนะ
พีพอย Channel นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
ถ่ายซีถ่ายซี อะไรอ่ะ
เขาไม่ไปแล้วนะคะ อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าโอ้ยอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
โอ้ยเละ
เยอะว่ะอีดอก นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมไง fighting นี่นะคะฟาร์มตำนานแกงเขียวหวานวุ่นวายอ้าวไม่รู้หรอไม่รู้หรอ
ไม่บอก ไม่บอกไปทายเอง
ไหน ไปห้องไหนนะ ห้องกระตูสองค่ะ ปีสี่สู้สุปีสี่สู้สุปีสี่สู้สุทำไมเฮ้ยอะไรคะ
ทำไมตอนแบบว่าเราสมัครมาเรียนที่เนี่ย ตอน audition ครูไม่บอกว่าแบบ audition thesis มันเครียดเราจะได้ไม่มาสมัคร
เลยเหรอ
โอ๊ยเครียดอะทุกคน
ไม่ มันเป็นความ มันเป็นหน้าที่ของผู้กำกับแล้วล่ะที่ต้องหาบทให้เราให้ได้อะไม่งั้นเราจะไม่จบ
ใช่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่เราถือให้แกจะได้สูงสูง
โอ้แสงวาบมาก เป็นไงคะบรรยากาศปีสี่โอ้โหแสง
วุ่นวาย
วุ่นวายที่สุด เป็นปีเป็นปีที่แบบสร้างเสียงและน่ารำคาญมาก
มาก
ที่สุด
โดยเฉพาะกลุ่มนั้น
นะคะเฮ้ย เราไปสัมภาษณ์เขาดีกว่า ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ สัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีพี่ ARALE ค่ะ
ขอขอเป็นแบบรวมแก๊งได้ไหม
ตอนไหนแสงเข้าอ่ะตรงนี้
มามาเร็วมาเร็วเฟมินินเนาะเข้ามานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอยกเว้นของเธอ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอ
อยากถามพี่อาเล่ว่าพี่อาเล่มีโปรอยู่ยังคะ
ค่ะ
พี่ ARALE เริ่มเลยค่ะ
แฮชแท็กปีศาจมาแล้วจ้า
อ๋อสัมภาษณ์นิดนึงปีสี่ยังไงปีสุดท้ายหนึ่งปี
ก็กว่าจะได้ทำ thesis ก็ไม่ได้นอนไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะในการ defend เย้
อยากรู้ว่าอยู่โปรไหนคะหน้าที่อะไร
อยู่ A Midnight Summer Dream
ไม่ไม่ได้
A Midsummer Night
โยมากเลย
ทำ costume ค่ะเย้
โปรเดียวกันเป็นพ็อปค่ะ
อ๋อ
โปรเดียวกันเป็นฉากค่ะ
โปรกระเทย
นี่ลินอยู่โปรอะไรคะ
อยู่โป The Ear เอ้ย The Ocean of เอ้ย The Ocean at The Ocean at the End of the Lane เอ้ย อยู่โป The Ocean at the End of the Lane หรือชื่อภาษาไทย มหาสมุทรที่ปลายถนนค่ะ
หน้าที่อะไรคะ
Special Costume ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ เพื่อนออกแบบได้เฮ้ยต้องถามคนนี้
ค่ะ เรื่องเดียวกันค่ะ แต่ว่าทำ costume
แล้วตอนนี้เพื่อนออกแบบได้หน้าที่กันครบแล้วนะคะ ก็เหลือกำกับของเราที่
ใช่ ให้เพื่อนกำกับสู้ๆทุกคนนะคะ
แต่ว่าฉันรู้ว่าพวกเธอจะต้องไปให้กำลังใจแน่เลย
แน่นอนมาแน่นอน
ส่งครูไปแล้ว
ค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าลืมสัมภาษณ์ว่าอยู่ production อะไรกันทำหน้าที่อะไรกันคะ
ค่ะทำฉากค่ะ
โออยู่ฉาก
The Ocean at the End of the Lane ค่ะ ท่องมานานมาก อยู่ฉากค่ะ
อ่า
เรื่องนี้สนุกแล้วเรื่องนี้สนุกกว่าเอ่อชื่อเรื่องอะไรนะ Women Playing เอ้ย Women Playing Hamlet ก็คือทำ costume นะคะ จะบอกว่าสนุกมาก
เพื่อนขาด costume อีกคนนึง
พูดค่ะทำคนเดียวค่ะ
หวังว่าเราจะได้มีโอกาสทำ vlog ของแต่ละเรื่องจะได้เห็นการทำงานของแต่ละโปร
ผู้กำกับอยู่ทางไหนนะไม่รู้ผู้กำกับอยู่ทางโน้น
อ๋อเดี๋ยวพูดกับเดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์โอเค ยังไงคะ
ค่ะฝากฝากโปรด้วยนะคะ Women Playing Hamlet นะคะ ที่ส่ง prop นะคะ ก็มามาเข้าโปรนี้กันเยอะๆนะ สนุกมาก
เออไม่แต่คลิปเนี้ยลงอ่ะนะตอนเราเรียนจบแล้วล่ะ
โอเค งั้นขอให้มาสนุกกับโปรพวกเรานะ แบบว่า เออ มาจอยกันนะ
เออ
สวัสดีค่ะ โอเค เริ่ม
ก็ไม่ก็ไม่มีอะไร คลิปนี้มันเป็นคลิปแบบเฉพาะกิจสำหรับการเปิดเทอมปีสี่ก็เป็นในรอบหลายปีที่แบบพวกเราได้มาอยู่รวมกันนะ วันนี้อาจจะมีเพื่อนไม่ครบบ้าง เพราะว่าเพื่อนบางคนก็ยังติดโควิดอยู่หรือว่าเราอาจจะแบบว่าแพนกล้องไปไม่ทั่ว อาจจะไม่ได้เห็นเพื่อนครบทุกคน แต่ก็คิดว่าหนึ่งปีนี้เราน่าจะผลิตคลิปอย่างต่อเนื่องได้แล้วล่ะ หลังจากที่ get ปะทุกคนต้องเข้าใจนะว่า พอแบบ
มันไม่มีคอนเทนต์
เออ มันไม่มีคอนเทนต์เพราะว่าเราเรียนออนไลน์ แต่ตอนนี้เรากลับมา onsite แล้ว ใช่ เรียกได้ว่าคลิปก็น่าจะมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหยาดเพราะว่าหยาดฝนเนี่ยก็ต้องมาช่วยถ่ายช่วยตัดต่อด้วยเนาะหวังว่าทุกคนนะคะจะติดตามพวกเราแล้วก็ติดตาม thesis ของพวกเราเนาะทั้ง สี่ เรื่องเลย ก็พูดได้เลยว่า สี่ เรื่องเนี้ยสนุกแน่นอนนะคะ
เข้มข้นแน่ๆเลิศ
ไว้เจอกันคลิปหน้า
ติดตามพวกเราด้วยปีสุดท้ายแล้ว
ใช่ อย่าลืมไปติดตามนี่นะแอคยี่สิบหกมาราธอนในทุกทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะมีการทำคอนเทนต์ปังๆ มาให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย